ยิ่งหยุดคิด ยิ่งคิด ตามรู้ความคิดจึงหยุดคิด หลายคนสับสนว่า ถ้าอยากให้จิตใจสงบต้องไม่คิด จึงพยายามบังคับจิตให้หยุดคิด แต่ยิ่งบังคับ จิตก็ยิ่งคิดมากขึ้น และกลับฟุ้งซ่านกว่าเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ไม่ฝึกย่อมฟุ้งซ่าน จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ธรรมปทคาถา ดังนั้น อันดับแรกต้องแยกให้ชัดว่า ในเวลานี้เรากำลังฝึกอะไร เราจะเลือกสมถภาวนา หรือเจริญสติภาวนา วิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาคือการทำจิตให้สงบตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียว เช่น อานาปานสติ ตั้งสติรู้ลมหายใจเข้าออกโดยต่อเนื่อง เมื่อคุณนั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจ แต่จิตเผลอคิดเรื่องอื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ให้รู้ว่าคิด แล้วค่อยกลับมาอยู่กับลมหายใจ นี่คือการใช้สติระลึกเพื่อประคองจิตกลับสู่กรรมฐาน อารมณ์หลัก เจริญสติภาวนา หรือสติปัฏฐานสี่คือการรู้ตามความเป็นจริง การตั้งสติรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต และรู้ธรรมตามความเป็นจริง เมื่อจิตเผลอคิด ไม่ต้องบังคับให้หยุดคิด แต่ให้รู้ว่ากำลังคิด ตามดูว่าความคิดนั้นทำให้เกิดเวทนาอะไรบ้าง สุข ทุกข์ เฉยๆ สังเกตว่าความคิดนั้นพาไปสู่ตัณหา กิเลส หรือความยึดอะไรบ้าง ตามดูความคิดนั้นจนมันดับไปเอง โดยไม่กดข่ม ไม่บังคับให้หาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จิตที่มีสติพิจารณา ย่อมรู้ชัด ความเกิด ความดับ ความเปลี่ยนแปลงของสังขารทั้งหลาย มหาสติปัฏฐานสูตร ทีฆนิกาย นี่คือหัวใจของวิปัสสนา เห็นความคิดและสังขารตามความเป็นจริง จนคลายยึด ทำไมการบังคับไม่ให้คิดจึงยิ่งฟุ้ง เพราะการบังคับคือตัณหาอยากให้จิตหยุด ซึ่งยิ่งทำให้จิตดิ้น และเมื่อทำไม่ได้ก็เกิดโทสะ โมโห หงุดหงิด ซ้ำเติมทุกข์ เปรียบเหมือนคุณตะโกนในห้องที่เงียบว่าให้เงียบ แต่เสียงที่ทำให้ไม่เงียบคือเสียงตะโกนของคุณ ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสิ่งที่ควรรู้ทัน การเจริญสติภาวนาไม่ใช่การทำให้ไม่มีความคิด แต่คือการมีสติรู้ว่ากำลังคิด เห็นความคิดเป็นเพียงสังขาร เมื่อฝึกบ่อยๆ ความคิดจะเฉียบคม ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลุดประเด็น กลายเป็นเพียงความคิดบริสุทธิ์ ไม่มีเวทนา ไม่มีอารมณ์หนุนเสริม พระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่า ภิกษุย่อมรู้ชัด จิตที่มีราคะว่ามีราคะ จิตที่ปราศจากราคะว่าปราศจากราคะ มหาสติปัฏฐานสูตร นี่คือการตามรู้จิตอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ถ้าเลือกฝึกสมถภาวนา ตั้งมั่นจดจ่อกับอารมณ์เดียว เช่น ลมหายใจ ถ้าเลือกฝึกเจริญสติภาวนา เมื่อคิดให้รู้ว่าคิด ตามดูจนดับ ไม่กดข่ม ไม่ต้องบังคับให้จิตหยุดคิด แต่ให้รู้ทันความคิด จนจิตคลายยึด เมื่อรู้ทันบ่อยๆ จิตจะกลับมาตั้งมั่น สงบ และเห็นความจริงของความคิดเอง การสงบจากความคิดไม่ได้เกิดจากการบังคับให้หยุดคิด แต่เกิดจากการเจริญสติรู้ความคิดตามเป็นจริง เมื่อรู้ทันจนความคิดดับไปเอง จิตก็สงบอย่างแท้จริง ผู้มีสติย่อมปลอดภัย เหมือนเรือนมุงดีไม่รั่ว ฝนก็รั่วเข้าไม่ได้ ธรรมปทคาถา